สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษใน สอง เดือนนี้นะคะ มาอัปเดตกันว่าดวงคุณจะเป็นยังไง ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม นะคะ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ เอ่อ แน่นอนล่ะค่ะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้อย่าได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราเนาะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดจะดีที่สุด ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวเนาะ ดาวราหูท่านก็ย้ายแล้วเนาะนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าทำไมเราไม่ดี ทำไมบางคนดี อันนี้หมอก็ต้องพูดตามความเป็นจริง ถูกไหมคะ ในดวงคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ในพื้นดวงก็ไม่เหมือนกัน ความพยายามยังคนเรายังไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วต้นทุน แล้วก็ต้นบุญวาสนาก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือหมอมินเชื่อว่าชาวราศีเมษอ่าเป็นดวงเมือง เป็นคนที่มุ่งมั่นนะ สิ่งนี้คุณได้ความขยัน คุณเป็นคนมีสติปัญญา คุณทำอะไรมักเป็นระเบียบแบบแผนนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเออคุณวางแผนที่จะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่นะ คุณวางแผนของคุณเป็นสเต็ปอยู่แล้วนะคะ แต่ข่าวดีที่หมอจะเห็นหนึ่งนะคะ ราศีเมษนะคะ ตกที่อยู่อาศัยหมอมินว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน ผลบุญนะคะ คอยเกื้อหนุนนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำมาทำงาน หมอเชื่อว่าราศีเมษนะ เป็นคนมีระเบียบ เป็นคนที่ทำงานหนัก เป็นคนที่ทำงานเยอะ มีเป้าหมายนะ ตอนนี้แหละผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณเห็นค่าของเรานะ อุปถัมภ์หรือเมตตานะคะ ตรงนี้นะ เป็นความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่าง The Temperance นะคะ มีโอกาสได้โยกได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลง เช่นบางท่านนะคะ ยกตัวอย่าง คุณอยู่ในสาขานี้คุณอาจจะโยกย้ายไปสาขาอื่น หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หนึ่งเหรียญมีโอกาสทางการเงินนะคะ หนึ่งเหรียญโอกาสทางการเงินนะคะ ตรงนี้มีคนหยิบยื่นโอกาสให้เรา เรามองเห็นช่องทางลู่ทางการทำมาหากิน หนึ่งเหรียญหมายถึงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หมอแนะนำนะคะ ไพ่พระขึ้นมานะคะ คุณทำงานเก่งอยู่แล้วล่ะ แต่หมอแค่ให้ไปเสริมดวง เช่น สวดพระคาถาเงินล้าน ถ้าบางคนบอกสวดแล้วรวยไหมหมอนะคะ โอ้นะคะ สวดแล้วเกิดสติเกิดปัญญา เมื่อสติปัญญามาอะไรมันก็เกิดมันก็ดีถูกไหมคะ ตรงนี้เนาะ เราก็ต้องทำมาหากิน แต่ราศีเมษคงไม่พูดอย่างนี้แล้ว เพราะราศีเมษทำมาหากินนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เหรียญทองหมายถึงว่าหมอแนะนำให้ไปปิดทองนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครฝืดเคืองเรื่องเงินทอง แต่ต้องทำสม่ำเสมอนะคะ สวดพระคาถาทุกวัน แล้วก็ทำมาหากิน สวดก่อนนอนก็ได้อะ Temperance นะคะ มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของคุณ บางคนนะคะ อยากมีความมั่นคงขึ้น บางท่านอยากได้รถ มีโอกาสนะได้รถนะคะ เนี่ย ดวงชะตาพลิกฟื้นนะ ถ้าสองใบขึ้นในพื้นดวงของคุณ ก็อย่างที่หมอบอกบางคนค่อยๆเปลี่ยน นะคะตรงนี้นะคะ อะไรที่มันย่ำแย่มานานหมอเชื่อว่า ไม่มีอะไรที่จะคงที่มันเป็นสัจธรรมถ้าย่ำแย่มามันจะเริ่มดีขึ้นแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออหมอไม่ได้แย่เท่าไหร่นะผมก็ยังโอเคอยู่ เพียงแต่ทำสิบก็ยังไม่ได้เต็มสิบ อ่าถ้าคุณยังโอเคอยู่มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมดีด้วยการกระทำของคุณที่ทำงานเยอะทำงานมากมีระเบียบแบบแผนนะคะดีด้วยผลบุญกุศลที่คุณสร้างมาด้วยนะคะตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็จะเมตตามากขึ้น ไพ่ตรงนี้นะคะบางคนก็อาจจะต่อเติมบ้านโยกย้ายนำสู่สิ่งที่ดีให้คุณบางคนนะคะ Emperor กำลังรอสัญญารอเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างหรือรอวีซ่าเกี่ยวกับต่างประเทศการต่างประเทศต่างชาติมีโอกาสนะคะตรงนี้นะ อ่านะคะเป็นโอกาสดีบางคนรอที่นะคะวิวเนี่ยก็คืออสังหาก็ได้นะคะรอที่รอขายที่ขายทางมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะมันเป็นโอกาสจังหวะที่ดีของชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนมี partner หุ้นส่วนนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะไพ่ใบแรกของคุณเป็น Queen เหรียญเนาะความมั่นคงจะมีมากกว่าเดิม ที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงหมอพูดถึงความรักนะคะทีเนี้ย ความรัก The Moon ความมืดมนความสับสนความคลุมเครือมันมองไม่เห็นอนาคตกับคนที่คุณคบ มันถึงเวลาหรือเปล่าที่คุณจะ move แล้ว มา move จากตรงนี้ มันว่างเปล่าไงเผลอๆเรือรั่วด้วยนะมีแต่ดาบเสียบเนี่ยแล้วคอยวิทน้ำโอ้โหเหนื่อยใช้เวลากับคนนี้มานานคุณนั่ง บนบัลลังก์ของคุณหมอมินว่าคุณน่าจะเคยพยายามมาเยอะแล้วตอนนี้คุณอยู่นิ่งๆละพอคุณอาจจะคิดว่าไพ่คามาหรือไพ่ Judgment เออหมดวิบากกรรมสักทีเหนื่อยมาพอละกงล้อแห่งโชคชะตาแปลว่า อันนี้กงล้อโชคชะตาหรือกรรมจักรหรือดาวพฤหัสนะคะแต่ถ้าให้พูดมันจะยาวนะพูดเรื่องดวงเรื่องดาวเรื่องไพ่ ความหมายหมอมินว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่ถูกไหมคะกงล้อคือการหมุนก็คือเวลานั่นแหละวันเวลาก็ต้องผ่านไปหมอมินว่าคุณจะจบบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาไงที่จะ ต้องจบที่คุณได้ความรักมันไม่เท่าเทียมเลย มันถึงเวลาที่คุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าคุณพอแล้วเพราะคุณแบกมาเยอะแล้วอ่ะคุณแบกนะความรักเนี่ย แบกกับคนนี้ Temperance เคยพยายามประคับประคองแล้วบางคนก็ไปไปกลับกลับหรือบางคนมีทางเลือกตัวเลือกอะไรมาคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเราเป็นที่พักใจเขาไหมเราทุ่มเทนะคะไพ่พวกนี้ ทุ่มเททุกสิ่งอย่างแต่ได้กลับมามันไม่ได้ความรักที่เท่าเทียมมันถึงเวลาที่คุณตัดสินใจที่มูฟออกมาช่วงนี้มีสติมากขึ้นนิ่งมากขึ้นนะพอละ คุณมูฟออกจากตรงนี้หมอมินว่านะคะทีนี้คนโสดหมอจะพูดไปถึงคนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ไพ่มันออกมาในโทนที่คนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคู่บุพเพสันนิวาสหรือคู่กัลยาณมิตร คำว่าพรหมลิขิตโชคชะตานะคะไพ่เนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตา เอ่อคนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะราศีเมษ หรือทุกท่านนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าบางคนเจอกันมันก็เหมือนเช่นไม่ว่าคุณจะทำบุญกันมานิดเดียวคุณก็ต้องได้พบเจอคนนี้แต่มันจะยั่งยืนยืนนานไหมนั่นแหละค่ะประเด็นถ้าคุณได้เจอใครช่วงนี้หมอมินเลยค่ะถ้าคบกับใครมัน สร้างบุญเกื้อหนุนคือต้องไปทำบุญร่วมกันนะคะเกื้อหนุนกันละกันไพ่ตรงนี้ขึ้นมาคุณจะได้มีความรักที่ยาวนานอันนี้หมายถึงการเสริมดวงแต่เหนือกว่าการเสริมดวงคือความรักคืออะไรคะความรักคือ นะคะรักและเมตตาซื่อสัตย์ต่อกันศีลเสมอกันคนเราศีลไม่เสมอกันมันคบกันไม่ได้นาน ใช่ไหมคะ ศีลเสมอกันไม่พอนะคะจาคะจาคะคือความเสียสละไม่เหมือนกันเช่นคุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งอย่างส่วนเขาก็ลันลาไม่เคยมองเห็นเราไม่เคยให้เกียรติเราไม่เคยให้ค่าเรา แล้วแถมแอบทำอะไรลับหลังเราอย่างเงี้ยไม่ซื่อสัตย์กับเราคุณจะอยู่ได้ยังไงที่ผ่านมาคุณเจอหมดนะเช่นเจอคนที่ไม่โอเคเจอคนเจ้าชู้เดอะมูนเจอคนที่คลุมเครือ เจอคนที่ถ้าเป็นไพ่พาตีความหมายคือคนที่เขามีคนของเขา นะ มันจะจบไปคุณจะเริ่ม move on หมอมินว่าคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็น คนที่คุณสมควรที่จะได้เจอกัน เป็นความรู้สึกดีที่มอบให้กัน เหรียญนะคะตีมาพร้อมกับหนึ่งถ้วยเนาะ ถ้วยหมายถึงความรักอารมณ์ความรู้สึก คนนี้ถามว่าตรงใจไหมก็ต้องตอบว่าตรงใจลองเอาดอกไม้นะคะเป็นคู่ไปไหว้พระบ่อยๆนะคะเติมน้ำมันตะเกียงขอให้เรามีแสงสว่างแห่งสติปัญญาและความรัก ถ้าปิดทองขอให้พบเจอความรักแท้นะคะมันจะหยิบจับอะไรทำมาหากินก็รุ่งด้วยนะคะแต่ไม่ได้ทำครั้งเดียวนะคะทำทุกเดือน นะจากการทำอะไรบ่อยๆมันจะสะสมบุญเป็นอาจินกรรมกรรมหมายถึงพฤติกรรมการกระทำความดีนะคะตรงนี้ นะคุณจะได้พบเจอใครสักคนที่ เขาจริงใจและรักและให้เกียรติเราเรียนคือที่จริงตรงนี้มันเป็นซุ้มแต่งงานการคบเพื่อมองอนาคตร่วมกับเรานะคะตรงนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือคนที่แตกต่าง Temperance อาจจะคนที่แตกต่างกับคุณเช่น บางคนอายุที่แตกต่างหน้าตาทางสังคม ต่างชาติต่างภาษานะคะหรือไพ่ Hierophant อาจจะเจอในที่คุณไปไหว้พระสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะอาจจะได้เจอคนที่ศีลเสมอเราจัติคนคนนี้อาจจะทำงานในองค์กรราชการรัฐวิสาหกิจหรือแม้กระทั่งคนที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย The Emperor นะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่ เป็นตำรวจนายพลนายพันหรือราชการ ถ้าเจ้าของแปลว่าคนนี้หมอไม่ขอฟิกอายุน้อยเนาะ อายุเท่าไหร่ก็ได้แต่เขามีสภาวะความเป็นผู้นำการเติบโตทางจิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่หรือแม้แต่ต่างชาตินะอยู่ระหว่างกลางระหว่างพรหมลิขิตเลยนะคะคุณดูนะไพ่เนี่ย โชคชะตาจะนำพาคนนี้ให้ได้มารู้จักกับคุณ นะคะตรงนี้นะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาซองถ้วยเป็นความรู้สึกดีที่เรา นะคะอยากมีความรักให้กันและกันเป็นความรู้สึกที่ balance เข้ามาแท้อบอุ่นและเติมเต็มแรกๆมันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเป็นบททดสอบบ้างแต่นานๆไปหมอมินว่ามันจะเริ่มดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่ใช่หมอมินว่าคุณจะพอละคุณแบกมานานและยื้อมานานและ balance มานานและพยายามอยู่คนเดียว ถึงเวลาที่คุณ move จากสิ่งที่ไม่โอเคแล้วนะคะ อ่ะทีเนี้ย หมอมินจะดูความรักในช่วงสองเดือนนี้จะเป็นอย่างไรของชาวราศีเมษลัคนาเมษ เมษอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู มีนลัคนามีน พฤษภลัคนาพฤษภธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตุลลัคนาตุล โอ้ใบแรกเลย The Sun คุณอาจจะได้พบเจอคนที่สวย คนที่หล่อ คนที่โปรไฟล์ดี หน้าตาดีนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ที่เขารู้สึกว่าทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ ใบแรกเลย หรือตัวเราช่วงนี้สวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะ ดาวอาทิตย์เด่นนะคะ ตรงนี้นะ เออ ตีคู่มากับเก้าเหรียญ อ่า อันนี้หมอจะพูดเลยนะ ไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะคะ แต่สองเดือนนี้คุณจะ หลงรักตัวเองมากขึ้น ดูดี มีสไตล์ สวย การเงินการงานเริ่ม เริ่มมั่นคง คุณอาจจะอยากหาความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน ส่วนความรักเอาเป็นอันดับรอง คุณบอกคุณรักตัวเองอยู่กับตัวเองสบายใจ ถ้ามีความรักถ้าโชคชะตาไม่นำพาใครที่ใช่จริงๆ คุณก็อยู่คนเดียวได้ บางคนโสดมานานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ลองไปไหว้พระทำบุญสร้าง นะคะ บุญให้กับตัวเองลองดูนะคะ อ่า The Lover ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ กามเทพจะแผลงศรให้คุณได้รู้จักใคร ไพ่ The World นะคะ เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ อ่า ไพ่ตรงนี้นะ The Devil จะมีคนคลั่งไคล้เรานะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าที่ผ่านมาคุณไปเจอคนเจ้าชู้ คนหลอกลวง คนโกหก หมอมินว่าคุณจะพอละ คุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นนะคะ ความรักไพ่สำรับนี้เป็นความรักที่ balance นะคะ เท่าเทียม มีความรักที่พร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกัน เป็นความรักที่เมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ Temperance เป็นความรักที่ balance ซึ่งกันและกัน The Star นะคะ คุณจะเจอคนสวยคนหล่อ คนที่สมน้ำสมเนื้อคุณไม่ว่าจะเงินงาน นะคะ หรือความเอาใจใส่ดูแลนะคะ ตรงนี้นะ เป็นความรักที่ทำมากกว่าพูดนะคะ แปดเหรียญนะคะ หมายถึงการเงินการทองนะ แต่ถ้าไปตีความรักหมายถึง เห็นไหมคะ คนนี้เขาตอกเหรียญเขาใส่ใจในทุกๆวัน คุณจะได้เจอใครที่ใส่ใจคุณไม่ใช่แต่พูดและสวยหรูนะคะ อ่า แต่พฤติกรรมการกระทำเขาทำด้วย แล้วมาทางสายเพื่อนสายงาน แล้วมีคนเก่าหน้าเดิมๆด้วยนะคะ จะวนกลับมาขอโอกาสคุณ คนที่คุณเคยคาดหวังที่จะเป็นอนาคตกับเขานะคะ ตรงนี้ หรือคนที่เคยเป็นแฟนคุณมาคบกับคุณหรือเป็นครอบครัวมาก่อน มีโอกาสอยากวนกลับมาตรงนี้นะคะ อ่า หรือคนที่จะเข้ามาในอนาคตของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายผ่านการแต่งงานหรือเป็นครอบครัวใหญ่ นะ สิบเหรียญเป็นคนมั่นคงทีเดียวล่ะ มีเงินมีทอง นะคะ หนึ่งดาบเป็นความรู้สึกที่ชัดเจน กับกันและกันนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ เออ สองถ้วยขึ้นมา หมอมินไม่รู้ว่าคุณคุณรออะไรอยู่ห้าถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าคุณรอใครมาเป็นเป็นปีละสองปีแล้วมันถึงเวลาหรือเปล่าที่เราต้องมองอนาคตไปข้างหน้านะคะ การเศร้ากับอดีตที่ผ่านมาแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ ที่โอเคในในชีวิตเราเราก็ต้องปล่อยไปแต่ถ้าคุณบอกเราโอเคแล้วแปลว่าไพ่ใบนี้มีคนที่เสียดายคุณหมอคอฟิกไปคนที่เคยอยู่กับคุณเป็นแฟนเป็นสถานะความรักที่มั่นคงเขารู้ว่าคุณเหน็ดเหนื่อยเพื่อเขาแบกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เชื่อไหมคะคนเราตอนทำความดีเหมือนไพ่คามาคือไพ่จัดเมนต์ เราทำดีทุกสิ่งอย่างทำไมเขาไม่เห็นคุณเห็นค่า หมอก็ต้องตอบว่ามันอาจจะเป็นวิบากเก่าของเราที่เขาไม่เห็น นะคะให้ได้ชดใช้ แล้วพอเราอยู่แล้วอยู่ตัวแล้วสบายแล้วสบายใจ นะคะไม่ได้โหยหา คนคนนี้เขาอาจจะไปเจอสิ่งที่ไม่ดั่งใจเขาไม่ได้ดั่งใจ มีโอกาสอยากจะมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะอยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาหรือคุณอยากเคลียร์อะไรกับใครบางคนมีโอกาสได้เคลียร์กันว่าจะเอายังไงไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าท่านไหนที่มีอีโก้มีทิฐิต่อกันลองหันหน้ามาคุยแล้วเปิดอกดูนะคะอาจจะได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่สานต่อกันใหม่นะคะตรงนี้ อ่า ทีนี้หมอขอดู การเงินกับการงานนะคะทีนี้นะ การเงินการงาน ไพ่ใบแรกเป็นเด็กถือเหรียญนะคะหมอมินว่าคุณน่าจะเริ่มคิดที่จะทำอะไร เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆอันนี้หมอพูดเลยนะว่าการเริ่มต้นอะไรไม่ใช่ว่าเออแต่หมอขอพูดเรื่องว่าชาวราศีเมษเป็นคนมีประสบการณ์เป็นคนมีความรู้มีความสามารถ นะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนใจใหญ่ด้วย หมอหมอมองว่าความเก่งความสามารถของคุณนะเป็นประโยชน์จริงๆค่ะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีไฟนะคะการที่จะทำอะไรเราก็มอง มองคือละเอียดรอบคอบเนาะตรงนี้นะคะอืมคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ สเตนนะคะ เอ่อไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องมีบริวารแค่ไหนคุณก็ยังต้องทำคุณยังต้องนำคุณยังต้องเหนื่อยอันนี้หมอก็ต้องพูดตามไพ่ น่าเหนื่อยแล้วถามว่าดีขึ้นไหมมันก็จะต้องดีกว่าเดิมนะคะตรงนี้ เพราะไพ่หมอออกมาในโทนค่อนข้างดีนะคะ ไพ่ตรงนี้นะที่ เอ่อสี่ดาบนะคะตรงนี้ หนึ่งเหรียญสี่ดาบนี้ถ้าตีในความหมายอีกแบบนึงเป็นการมีสมาธินะคะตรงนี้นะเป็นการที่นิ่งเพื่อทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะทำอะไรหนึ่งเหรียญขึ้นมาสองครั้งแล้วนะคะเนี่ยหนึ่งเหรียญเห็นไหม คุณช่วงนี้นะคะ หมอมินว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสทางการเงิน มีโอกาสช่องทางการทำมาหากิน สมองมันจะไหลลื่นขึ้นนะคะ มันจะคิดอะไรได้กว้างขึ้นนะคะ เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น นะคะ บวกกับความเก่งความสามารถของคุณนะคะ The Judgment เนาะอ่าขออภัยกับ The Lover จะได้ทำอะไรที่เราค่อนข้างรัก ได้ทำงานในสิ่งที่เราได้ตังค์ด้วย แล้วได้ทำในสิ่งที่รักด้วย มันก็จะดีมากนะคะเห็นไหม The Lover The Sun นะคะ โอ้นะคะ ช่วงช่วงนี้หมอมินว่าคุณจะเนื้อหอม จะมีคน นะคะ สมมุติว่าคุณทำอะไรมานานแล้วมีโอกาสได้เลื่อนขั้นมันเมื่อถึงเวลานะคะ แต่เจ้าของกิจการถามว่าเด่นไหมค้าขายช่วงนี้เด่น งานจะวิ่งเข้าเยอะมาก The World เป็นงานต่างประเทศต่างชาติก็มีโอกาสนะคะ สองถ้วยขึ้นมาหลายครั้งแล้วคุณอาจจะได้ทำกับ partner หุ้นส่วนเป็นได้นะคะ partner หุ้นส่วนเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูง คนรักก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะได้ไม่รู้สิหกถ้วยนะคะอาจจะได้ไปทำบริษัทเก่าหรือ นะคะ เจ้าของเก่าไป เรียกหรือเปล่าคะอ่านะคะสองไม้เท้างานออนไลน์หรือทำสองอย่างสอง job นะคะบางคนนะออนไลน์การค้าการขาย นะคะ ตรงนี้ ถามว่าคุณเหนื่อยไหมหมอก็ต้องตอบว่าเหนื่อยนะถ้าลูกน้องบริวารคุณมีช่วงนี้นะคะอาจจะเขาอาจจะดื้อหน่อยนะคะคุณต้อง อาจจะพูดเยอะนิดนึง นะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหมอบอกเลยนะคะที่ ห้าดาบเนี่ยมันมันเหนื่อยมันอะไรมาเยอะหมอมินว่าชาวราศีเมษเป็นคนเก่งช่วงที่เราเก่งอย่าลืมนะคะ The Sun มีประสบการณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็หนุนดวงชะตา มันจะมีคนที่คอยอิจฉาเราแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเราไม่เก่งถ้าเราไม่ดูดีไม่มีความสามารถไม่มีใครอิจฉาเราหรอกแต่เขาทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะไพ่พระก็ขึ้นไพ่ Judgment กรรมก็คือการกระทำเขา Knight ถือเหรียญมีข่าวดีจากแดนไกลหรือได้เดินทางงานเซลล์งานขายก็โอเคนะคะตรงนี้นะ นะคะโดดเด่นราศีเมษนะคะ เอ่อสี่เหรียญนะสี่เหรียญการเก็บทรัพย์นะคะได้เงินมาหมอแนะนำให้เก็บทรัพย์นะคะให้ให้มากๆเนาะให้ให้อยู่นะคะเพราะว่าเราอาจจะชอบซื้อ นะคะตรงนี้ The Fool นะคะงาน ดารานักร้องยูทูบเบอร์นะคะจะมีชื่อเสียงขึ้นนะเมื่อก่อนคุณอยู่ในเงามืดอย่าลืมนะคะ The Moon นะคะตอนนี้จะฉายแสง นะคะโดดเด่นมีคนเห็น นะคะมีคนจ้างงานเยอะขึ้นช่วงนี้งานโอเคมากขึ้นหรือทำงานรู้สึกว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะถ้าธุรกิจส่วนตัวแปลว่านะคะมันจะเริ่มดีขึ้น อืม อ่ะมาขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าไพ่จะแนะนำอะไร นะคะ แนะนำเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ มาขอดูออราเคิลให้นิดนึงนะ นะคะ อืม รีคอนสิ่งเก่าๆจะวนกลับมา หรือคู่อดีตภพชาติก็ได้นะคะ อ่ะ Stay Stay optimistic ไพ่ใต้สำรับ New Love นะคะ อาจจะเป็นคนเดิม หน้าเดิมกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่บางท่านนะคะ แต่สำหรับบางคนคุณไม่เอาละ คุณขอ New Love จริงๆละค่ะ รักครั้งใหม่ Stay หมายถึงว่านะคะอันนี้การสร้างบุญและอธิษฐานขอพรให้ได้เจอคู่นะคะ หรือบางท่านอาจจะคิดว่านะคะ เออหมอไม่ได้บอกให้งมงายนะศรัทธาหมายถึงเราอาจจะเคยเสียใจหรือบางคนโสดมานาน อาจจะคิดว่าไม่มีหรอกสำหรับเรานะคะ หมอมีแนะนำให้ดึง นะคะ สิ่งบวกๆมาให้เรา อุ๊ย วันหนึ่งคนที่ไม่ใช่ต้องจบไป เราเป็นคนที่น่ารัก เราเป็นคนสวย เป็นคนดูดีนะคะ เป็นคนที่รักใครแล้วซื่อสัตย์จริงใจ เราจะต้องเจอคนที่ดีกับเรา ดึงพลังงานบวกตรงนี้มาค่ะ มาให้กับตัวเอง ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวหมอมินขอไพ่แนะนำก่อน ยิปซีจะแนะนำยังไงบ้างสุดท้ายนะคะ Emperor ใบแรกเลยนะคะ The World อ่ะขออภัยค่ะ Temperance สองไม้เท้านะคะ อุ้ยสองถ้วย นะคะ ไพ่ตรงนี้หมายถึงสามดาบ เจ็บมาเยอะ เสียใจมาเยอะนะคะ ความรักตรงนี้ มันจะจบไปนะคะ หมอมินว่าคุณจะได้เริ่มต้น การเริ่มต้นที่ดีคือการเริ่มต้นเรียนรู้ที่จะเข้าใจและรักตัวเองมากขึ้น นะคะ บางท่านนะคะอยู่กับตัวเองมามานานนะคะแต่ว่าโสดสวยและรวยมากนะคะไพ่ใบนี้ แต่ถ้ามีความรักแน่นอนละค่ะ ถ้าโสดมานาน คุณจะได้อาจจะพบเจอสองถ้วย คนที่เข้ามาเกื้อกูลนะคะเข้ามาเพื่อ support นะคะบางท่านอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะต้องได้เลือกนะคะสองคนเลยนะคะ ตรงนี้สองบุคลิก แต่หมอมินเชื่อว่าคุณจะเลือกได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล คุณจะรู้ว่าคนไหนที่คู่ควรและ balance กับเรา ไม่มีใครไม่คู่ควรนะคะ มีแต่คนที่ เอ่อนะคะ เราปรับตัวกันได้ คนที่ซื่อสัตย์ คนที่จริงใจ และคนที่ balance กับคุณ ไพ่ตรงนี้คุณจะได้พบเจอ คนรักของคุณ คนที่เข้าใจนะคะ เป็นคู่เลยเนี่ยสองถ้วยขึ้นมาหลายรอบแล้ว ตรงนี้นะคะ หมอมินว่าคุณจะได้เจอคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนเรา รักและเกื้อกูลและเมตตาต่อกัน คุณจะได้เจอคนที่เข้าใจและ balance นะคะ เห็นคุณเห็นค่าเห็นความรักของกันและกันตรงนี้นะคะ นะคะ สิ่งบางอย่างที่มันเสียใจเจ็บปวดก็ปล่อยไป ตั้งแต่วันนี้หมอมินว่าคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ New Love ของคุณ นะ คนที่เคยอธิษฐานขอพรตามกันมาเพื่อให้ได้มาเจอกันตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีเมษ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สวัสดีค่ะ